สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ SANY SY สองหนึ่งห้าครับนะสองหนึ่งห้า แอล ซี ช่วงล่างใหญ่ยาว ช่วงบนก็ยาวยาวครับนะ มือใครยาวสาวได้สาวเอาครับ สิบแปด เมตรกับ Super Long Front SANY SY สองหนึ่งห้า ยี่สิบสี่ตันนิดๆครับ ถือว่าหนักเอาการทีเดียว ไม่ค่อยได้เจอครับบูมยาว แต่วันนี้ได้ดูงานลอกคลองเล็กๆคลองระบายน้ำเล็กๆขนาดเล็กครับ ก็เอาบูมยาวมาช่วย SANY SY สองหนึ่งห้า แอล ซี สี่สูบหกสูบ <laughs> โทษทีน้องหกสูบ เทอร์โบ Direct Injection ครับ Mitsubishi หก ดี สาม สี่ ที แอล หนึ่งร้อยห้าสิบสองแรงม้านะครับ เป็นเครื่องที่ค่อนข้างลูกอดลูกอึดลูกทนเยอะครับ Mitsubishi ปั๊มก็คาวาซากิ เค สาม วี นี่นะครับนะ เอลคาวา โปคาวา ตัวเดินคายาบ้าครับ เครื่องมิตซู ตัวเดินหรือ final drive นะคายาบ้า roller หรือว่าลูกกลิ้งนี่รองรับการกระดกถึงเก้าตัวครับนะ ที่จริงแปดตัวก็ใช้ได้แต่ว่าเก้าตัวนี้ยิ่งดี ใส่สิบตัวสิบเอ็ดตัวก็ได้ครับเหมือนรถเกี่ยวใส่ติดกันเลย สมัยก่อนรถขุดนี่ที่อเมริกาแคทนี่ใช้ roller ติดกันเหมือน เหมือนรถเกี่ยวครับ มีสิทธิ์ที่จะตก น้อยมากครับนะ แต่ปัจจุบันก็ใส่ห่างครับใส่ห่าง นะครับ ซานี่ บูมยาวนี่ใช้ถึงเก้าตัว นี่เป็นโฉมแรกนะครับที่ทำตลาดในเมืองไทย จัดจำหน่ายโดยไทยยนต์นะซานี่ไทยยนต์ กำลังมาแรงค่อนข้างที่จะแซงทางโค้งครับนะ ใช้กันเยอะในเมืองไทย เพราะว่า ราคาไม่แพงพูดกันแบบง่ายๆราคาไม่แพงครับนะ ปัจจุบันก็โฉมใหม่มา เอาการทีเดียวจากหกสูบทดมาเหลือสี่สูบ เทอร์โบคอมมันเร็วสี่สูบสี่จังหวะครับ ซี เอ็ม ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้านุ่นครับนะ วัดรอบก็ สองพัน ซี เอ็ม ห้าสิบ ก็ ถือว่าเล็กนะครับเครื่องเล็กแต่เปี่ยมไปด้วย พลังม้าที่ สะสมและก็สะใจครับ แถมยังเพิ่มความประหยัดนะครับ มีความประหยัดเป็นเลิศเจ้า เอ็ม สี่ห้าศูนย์ นะครับคอมมันเร็ว ชมใหม่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ Super เอ ซี อี ตัวนี้เป็นรุ่นพี่ส่วน เอ ซี อี เป็นรุ่นน้องครับ ราคาพอกันไหม ปัจจุบันไม่แน่ใจว่ารุ่นรุ่นนี้น่าจะมีอยู่ครับนะรุ่นพี่น่าจะมีอยู่ น่าจะโละสต็อกน่าจะราคาถูกมาอีกครับนะเพราะว่ารุ่นใหม่ อ่าถ้าเป็นบูมยาวไม่แน่ใจครับนะไม่แน่ใจราคา ส่วนบูมสั้นนะสองอ่า เอส วาย สองหนึ่งห้า Super เอ ซี อี ก็ อ่าอยู่ประมาณสามล้านหกครับนะ ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยมั้งครับนะอืมก็ถือว่าโอเคมีเงินสักสามแสนห้าก็ดาวได้ ปั๊มก็รีด ใส่ตัวใหญ่ครับนะ เค เจ็ดหนึ่งสองห้า นะครับแรงเร็วทะลุนรก อึดเหมือนไม่ใช่คนครับนะ ใส่เต็มๆเลย กำลังรีวิวมันๆมีสายเข้าพี่น้อง เดี๋ยวดูก่อน ผู้ใดโทรมา โอ้ยเบอร์แปลกกันแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกสักครู่เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนครับ โอ้ เอฟ ซี โทรมาจากสะเซิงเซาครับอ่าคุยเสร็จแล้ว โอ้เจ็บคอเลยพี่น้อง ไอ้ที่เขียวๆไม่ใช่ต้นข้าวครับนะเป็นอ้อย อ้อยที่ถูกตัดแล้วก็ งอกขึ้นมาครับนะ แถวบุรีรัมย์จะทำอ้อยเยอะแล้วก็สวนยาง นี่ครับ มีสวนยางนะเต็มไปหมดนะยางพารา นี่ครับ ทำให้ ออกซิเจนเยอะ มีทั้งอ้อยทั้งมันทั้งข้าวยางพารา ยูคาลิปตัส อะไรอีก อ่าผลไม้นะครับผลไม้อีกอีกสี่ห้าปีนี่เต็มไปหมดนะบุรีรัมย์ผลไม้รากไม้ทุรงทุเรียนเงาะมังคุดมีหมดเลยครับนะ ถ้ามีน้ำเดี๋ยวปีหน้าน้ำก็จะเต็มคลองนี่ครับ ทุกคนก็จะ ได้น้ำมีน้ำก็ทำอะไรก็ได้ครับนะ แต่ถ้าขาดน้ำนี่ไม่ได้ ขาดน้ำนี่อยู่ยากนี่ครับขาดเธอขาดได้แต่ขาดน้ำนี่ตายครับอ่ะอ่ะ ไม่นอกลู่นอกทางนะ ก็วิดีโอชุดนี้เอาแค่เจ็ดนาทีเบาๆจบโดยเจ้า SANY Super Long Front หรือว่าบูมอาร์มยาว ท่านใดสนใจก็สอบถามได้ที่ซานี่ไทยยนต์นะครับ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ก็ได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับเครื่องจักรหนักหรือว่าการทำมาหากินช่องทางทำมาหากินไม่จำเป็นต้องทำรถขุดนะครับทำอาชีพอะไรก็ได้แต่ว่าเราต้อง ลองทำดูครับนะอาชีพอะไรก็ได้ที่เราถนัด ถ้าทำแล้วขาดทุนไม่ต้องทำ ถ้าทำแล้วทำบัญชีแล้วหกเดือนเสมอตัวไม่ต้องทำครับนะ ติดลบไม่ต้องทำ ไปทำอะไรที่มัน มีบวกครับนะลองไปคิดเอาเองครับนะอ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ